Vocabulaire des verbes avec préposition à ส่วนหนึ่งของกริยาที่ใช้ร่วมกับบุพบท à arriver à ก็คือ être capable, avoir la capacité ก็คือการที่ทำได้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น Après plusieurs tentatives, il est enfin arrivé à une hauteur de deux mètres cinquante. หลังจากที่พยายามอยู่หลายครั้งในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จที่ความสูงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร Est arrivé ก็คือ arriver au temps passé composé นะคะ ต่อมา penser à ne pas oublier ก็คือการที่ไม่ลืมนะ ต้องนึกถึงนะ ตัวอย่างเช่น Est-ce que tu as pensé à prendre rendez-vous avec le médecin pour ce samedi? นี่อย่าลืมทำการนัดหมอสำหรับเสาร์นี้นะ À penser à ก็คือ penser à au temps passé composé นะคะ ต่อไป se mettre à ก็คือ commencer, débuter une activité ก็คือการเริ่มอะไรสักอย่างนะคะ Il se met à travailler dès qu'il arrive au bureau. เขาเริ่มทำงานทันทีที่มาถึงที่ทำงาน Se met à ก็คือ temps au présent กริยาตัวต่อไป apprendre à ก็คือ découvrir นั่นเองก็คือเรียนเรียนสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ J'apprends à lire et à parler le français grâce aux livres de French Kit vingt. ฉันเรียนรู้การอ่านและพูดภาษาฝรั่งเศสจากหนังสือหลายเล่มของ French Kit ยี่สิบ Apprendre à ก็คือ temps au présent ต่อไป s'attendre à ก็คือ espérer la réalisation d'un événement ก็คือการคาดหวังที่จะให้สถานการณ์หนึ่งเป็นจริงขึ้นมานะคะ Je ne m'attendais pas à recevoir un si beau cadeau pour mon anniversaire. ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับของขวัญพิเศษสำหรับวันเกิดของฉัน M'attendais pas à ก็อันนี้เขาใส่ forme négative เข้าไปแล้วก็เป็น temps l'imparfait นะคะ ต่อไป se décider à คือ prendre une décision après réflexion ก็คือการตัดสินใจที่ทำอะไรสักอย่างนั่นเอง ตัดสินใจในอะไรสักอย่างนะคะ Après avoir réfléchi, il s'est enfin décidé à accepter l'offre d'emploi. ก็หลังจากที่คิดอยู่นาน คิดพิจารณาอยู่นาน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจรับงานที่ได้รับการเสนอมา Se décider à ก็ passé composé นะคะ ต่อไป hésiter à ก็คือ douter ne pas savoir ก็ความไม่แน่นอนลังเลนั่นเองนะคะ ไม่รู้ Il hésite à accepter cette nouvelle offre de travail car il aime son poste actuel. เขาลังเลที่จะรับงานใหม่ก็เพราะว่าเขารักงานที่ทำอยู่ปัจจุบัน Hésite à อันนี้ au au présent นะคะ temps au présent กริยาตัวสุดท้าย tenir à vouloir avoir la volonté ก็คือจะตั้งใจแบบจ้องจะทำอ่ะ ต้องแบบตั้งใจอะไรสักอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น Elle tient à remercier tous ceux qui l'ont aidé dans ce projet. หล่อนตั้งใจที่จะขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยหล่อนในโปรเจกต์นี้ Tient à ก็คือ tenir à ผัน au temps présent นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจะจากกันไปก็เหมือนเดิมนะคะ ขอฝากหนังสือทั้งสองเล่มของ French Kit ยี่สิบ Apprendre le français สรุปทุกอย่างสำหรับผู้เริ่มเรียนจนถึงระดับ อา ทู บี หนึ่ง นิดๆนะคะ แล้วก็ Dialoguer en français เป็นการเรียนภาษาฝรั่งเศสจากบทสนทนา ทั้งสองเล่มสามารถไปฟังคลิปได้ทาง YouTube ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬา ร้านคีโนคุนิยะ แพลตฟอร์ม Shopee แล้วก็ออนไลน์ของศูนย์หนังสือจุฬา แล้วตอนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มีราย เอ้ย มีงานสัปดาห์หนังสือ ซึ่งศูนย์หนังสือจุฬาก็นำหนังสือของเราไปจัดรายการราคาพิเศษลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ใครยังไม่มีก็ช่วยไปสนับสนุนเรากันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบบัว